สวัสดีครับ วันนี้ผมรหัสผมโดนแฮ็กนะครับ ผมก็รหัสผมโดนแฮ็กผมก็จะมีตัวประมาณนี้ครับ Cameraman ผมไปแล้วอ้าวใครเหตุมาวะกำลังเศร้าเลย Cameraman ผมไปแล้วอะ Laser Camera ผมสุ่มได้ ครั้งเดียวสุ่มได้เลย มันผมเล่นสองตา ผมสุ่มได้ แต่ Titan Cameraman อะเสียเป็นหมื่น Titan Cameraman เสียเป็นหมื่นเลยคิดดูดิ นะครับ ผมจะมาเล่นกับ ผมจะปั้นรหัสนี้เลยนะครับ ผมจะไม่เล่นรหัสนั่นแหละ นะครับว่าโดนแฮ็กจริงไหมก็คือโดนแฮ็กจริงครับรหัส Cameraman ผมก็โดนแฮ็กจริง นะ แต่ก็ไม่ค่าเกมไหม มันก็ไม่ได้ รหัสไม่แม่ผมโดนแฮ็กอะ ตังผมฟาร์มเกือบแสนตอนแรกผมจะทำ talent นี่ไงวะ สุ่มตัว สุ่มตัวงบหนึ่งแสน สรุป มันนั่นซะก่อนดิ อย่าโดนแฮ็กซะก่อนว้าวุ่นเลย ไปเล่นกันเลยครับ ไปเล่นแป๊บแป๊บหนึ่ง ผมก็เล่นหานะครับ เออ มันก็ยากก็หน่อยครับตัวนี้ ผมจะวางตรงนี้ตรงนี้นะครับเพราะมันครอบตรงเนี้ยเออตรงเนี้ย ผมวางครับ เดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มอีกเพื่อได้ตัวแดง นะ เดี๋ยวผมตัด ผมตอนแรกผมจะนี่ครับอ่าไม่ดาวน์โหลดอ่ะเฮ้ย หัวแม่งเขาตอนแรกผมจะนี่ ตอนแรกผมอ่ะจะนี่ล็อกอีเมล แต่ผมล็อกไม่ทัน ผมล็อกจะนะเอาเหตุการณ์คือผมจะล็อกอีเมลใช่ไหมพอเข้าเกมปั๊บมันเข้าไม่ได้ ผมก็ลองโหลดแล้วเข้ามาเอ๊ะเอ้ยลองโหลดแล้วนี่ ลองโหลดแล้วโหลด ลองลบแล้วโหลดใหม่ สรุปมันก็เข้าไม่ได้ ผมก็งงคิดว่าเป็นความผิดพลาดของ Roblox คิดว่า Roblox มันล่มอ่ะอันเนี้ย ผมก็คิดว่า Roblox มันล่มอ่ะ อืม ความคิดผมคิดว่า Roblox มันล่ม แล้วฟอนแล้วผมใส่ไปใส่รหัสไปมันก็ไม่ได้อ่ะ ผมก็นึกไว้ว่า นึกคิดเลยว่า น่าผมโดนแฮ็กแน่เลย นั่นแหละรหัสมันก็โดนแฮ็กจริงๆแหละ แล้วมันก็เปลี่ยนอวตารอะไรเต็มก็ไม่รู้ เปลี่ยนอวตารเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวผมตัดภาพไปเว็บสิบแล้วกัน ทำไมคนบอกว่าทำไมวะผมว่าแต่ตรงนี้คือผม เจอแพ้ตรงนี้แต่ตอนสมัยก่อนสมัยแบบ อี พี ว่าอะไรวะ อี พี พี อี พี ไหนวะลืมแล้วนั่นแหละ น่าตอนนั้นผมได้สมัยนั้นนะแม่แล้วผมก็ชอบใช้ตัวนี้มาก ชอบใช้ตัวนี้มันผ่านได้ทุกอย่างเลยตอนแรกอะ มันผ่านได้ทุกอย่างเลยผมเลยชอบใช้ นะแล้วผมจะวาง laser Cameraman ให้เกมมันจบไวๆกัน ดื้อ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  หรือไว้อะไรกับรหัสผมหน่อยนะครับ <laughs> หยอกหยอก ผมก็กด auto skip แล้วผมจะอัพไอ้นี่ให้ตันด้วยเพราะมันยิงไกลมากเนี่ย มันยิงไกลที่สุดแหละมั้งนะ ยิงไกลที่สุดละมั้งนะมั้งนะ ละมั้งนะมั้งมา อัพอัพอัพให้ตันอัพให้ตันเร็ว
แม่ค้าเสร็จยังเนี่ย
เดี๋ยวทีมจะแพ้เดี๋ยวผมจะ
ผมผมให้ตังค์แม่ค้าไปแล้ว
เลือก auto skip แต่แต่ผมต้องค่อยไปหานี่ก่อน combo ก่อนว่าจะทำไงให้ผ่าน เพราะผมเพิ่งเพราะผมเพิ่งได้มาไงตัวเนี้ย ไม่เพิ่งได้ รหัสเนี่ยรหัสนึงไปแล้วผมจะตกกากากไง เดี๋ยวผมก็ค่อยไปหาตัวขอตัว
ไม่ต้องทอดไม่ต้องทอด ไป ตังค์ ของเท่าไหร่
ผมรหัสนี้ผมก็ล็อกอีเมลไปแล้วเรียบร้อยมันมันไม่มีใครแฮกผมได้แล้ว เก่งไม่มีใครแฮกผมได้แล้ว แต่ผมก็เลือกผมได้ auto skip แล้วกัน ไอตัวเดิมมาอีกแล้ว
เออเป็นตัวเทสแต่ต้องเอาตังค์ให้บอส
ตัวเดิมมาอีกแล้วเหรอ ไม่ตายแน่ ไปหาเราบ้างเงา ผมอัพถึงเลเซอร์แล้ว ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยใช้นานเลยตอนเนี้ยผม ตัวเนี้ยผมเคยใช้ตอนที่มันมาแรกๆผมเคยใช้ตอนนั้นมันมากับเฮลิคอปเตอร์ด้วยตอนนั้น ตอนนั้นผมชนะอะไรวะ ชนะ hard ใช่ไหม hard หรือยังไงไม่รู้ลืมแหละ ชนะแบบชนะพวกมันเลยจนผมได้เงินหมื่นอะแล้วผมก็ไปสุ่มได้ ได้ legend โคตรเยอะ พอได้ legend เสร็จและ แดงมันก็มาค่ะแหมเอาแดงมันมาเสร็จผมก็สุ่มไปห้าทีได้เลย ผมสุ่มไง พอระเบิดเพจมา พอระเบิดเพจมาใช่ไหม ผมก็เอาที่ legend ไปหาแลกไปหาแลก แล้วบอกว่ามันแลกแดงได้ครับผมก็แลกแดงนั่นแหละ legend ผมก็หายหมดเลย พอแบบไงพอเล่นไปสักพัก พอผมจะมาอัดคลิป ตัวผมก็หายหมดเลย <laughs> งงปะ พูดไม่ถูกอะไงไม่รู้พูดไม่ถูกอะรหัสผมโดนแฮกแล้วพูดไม่ถูก เออเออตันแล้วเลเซอร์เลเซอร์ตันแล้วก็ผมจะวาง ที วีแมน ที วีแมนตอนนี้ผมไม่ชอบใช้ ตอนที่ไอ้วะไอ้ตัวใส่แว่นไม่มาผมชอบใช้ตัวใส่แว่นมาผมไม่ชอบใช้เลย ตัวโคตรกล้าตัวมันเก่งนะแต่ตัวใส่แว่นมันมาดิ ยากเกิน ไปตีหนึ่งวิ แรงด้วยเนี่ยแรงอีก แต่ตัวตัวนี้โคตรเกลียดอะยิงอย่างเร็วอะสตันอะยิงอย่างเร็วอะ ตอนมืดเดี๋ยวผมจะเก็บ เอ พี กันฟาร์มเงินไม่ก็ผมอัดคลิปเสร็จผมก็ไปฟาร์มเงินเลยก็ได้ เพราะมันเป็นวันเสาร์ด้วยไง ฟาร์มเงินทั้งคืนแน่ เฮ้ยตัวนี้มาว่ะเอาดีวะไปแล้วมันดูดฝุ่น ตอนยุคแรกๆผมเกลียดเครื่องดูดฝุ่นมากอะ พอเจอมันทีไรมันชอบแพ้อะเอาไงแบบเจอมันทีไรมันแพ้อะ ตอนแรกไอ้ที่มันดูดตัวผมอะผมคิดว่ามันบั๊ก ผมมันเลยครับไม่รู้จะพูดเลย ทั้งจะทำงบ จะทำงบหนึ่งแสน ทั้งจะทำคอมโบลงไนท์แมร์ โอ้โห พูดเยอะของไหนนะมา <laughs> จริงว่าจะไม่ได้คือตัวเงินทรัพย์ทอง แม่งไปหมดเลย ไปหมดเลยอะ ไปแบบเหลือซากเลยอะ ไปไปหมดเปลือกอะ ผมน่าจะล็อกอีเมลให้ทันวันนั้นอะถ้าผมล็อกทันคง ผมคง คงได้แบบ ทำงบหนึ่งแสนกับ นะคอมโบนะเว้ย ไม่คอมโบเซตอะเออเซตตรงไหนแม่นั่นแหละ แล้วแต่ผมก็มาเริ่มต้นใหม่เลย งบหนึ่งแสน ไททันทีวีอัปเกรดสามจุดศูนย์ <laughs> ลองลองลองผมนั่งเก็บอีกนานอะ ถ้าถ้าเราลงสี่ร้อยอะเดี๋ยวผมก็ซื้อมูคูณสองใช่ไหมลงสี่ร้อยก็คือลงยี่สิบห้าตาได้หนึ่งหมื่น เละเอายี่สิบห้าตา ไปหารใช่ไหมไปหารเหลือห้าแหละ จะได้จะได้เอิ่ม หารหารห้าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตา คือเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตาไม่ก็สองร้อยห้าสิบตา <laughs> ผมไม่รู้อ่ะผมคิดมั่วให้แหละ ก็คือจะเล่นกี่ตาวะหรือแบบจะเล่นเอายี่ห้ายี่ห้าหนึ่งหมื่นเป็นตัว ห้าสองหมื่นก็ห้าสิบตา สามหมื่นเจ็ดห้าตา
เออแม่ขอตังค์หน่อยแม่เร็วยี่สิบสี่สิบ
ห้าตา เจ็ดห้าตา
เออ
ใช่ ใช่และใช่ใช่เพราะผมไม่รู้แค่นั้นแหละ ผมก็เล่นต่อแล้วกัน เล่นต่อเล่นต่อจนได้หนึ่งแสนอะหนึ่งแสนผมก็จะอัดคลิปเลย คลิปลงวันไหนตังนั้นแหละครบหนึ่งแสน แม่ก็ลงคลิป Free Fire อะไรก็ได้ อยากผมจะวางนี่กับอะไรวะ ลำโพงอะลำโพงอะในลำโพงนี้ผมก็ แค่ภายนะ ลำโพงเป็นตัวต้นเกมของผมที่ดีสุดแหละ ท้ายๆเกมมันไม่มันไม่ได้ไงแต่มันได้ตอนเนี้ยเฮ้ยตัวระเบิดว่ะ มันไม่ได้มาตัวนี้เอามาทำไมวะ เอาวางให้เท่วางให้เท่อ้าวทำไมชุดมันเปลี่ยนนะ ผมจะวางให้เท่ เอาไว้แอค อีโซเก เอ้ยก็ถึงเวฟแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็จะเศร้าๆนิดๆ แต่ผมก็ไปเลื่อนดูคลิปเก่าว่าผมมีตัวอะไรบ้าง น่าจะมีตัวเยอะมั้ง กับกับแลกแดงได้อะรีเจนผมอะมีเยอะ <laughs> ไม่รู้ใช่ปะไม่ได้ดูนะคลิปนั้น ฟาร์มแต่เหรียญไงประเด็นนะฟาร์มแต่เหรียญ อืม ประเด็นก็คือมันเติมชุดด้วยไงแบบมันเปลี่ยนชุด มั่ว มั่วหมดเลยอ่ะเปลี่ยนชุดมั่วหมดเลยอ่ะ แล้วไม่เขียนว่าแล้วไม่เขียนภาษาไม่เขียนภาษาไทยว่าอะไรวะ มันมันมันไม่เขียนว่ากูเขียนเองแค่นี้แหละ เดี๋ยวไปถามแต่ของเรียนวันจันทร์ต้องไปโรงเรียนแค่กูเขียนเองคงเขียนเอง แต่ว่ามันไม่เขียนเลยมันมันเข้าไปเลื่อนแอดชื่อแอดแอดชื่อแล้วมันไม่รับได้ไงแอดชื่อเลยไม่รับอ่ะ ไอ้เหี้ยแอดชื่อแล้วไม่รับ กวนตีนโคตรอะแอดชื่อแล้วไม่รับ ผมแอดชื่อแล้วมันไม่รับผมอะ มันแล้วแต่ Power Reset นะไม่รู้ตัวของตัวไหน มันแล้วแต่ Power Reset มันไม่มันไม่รับชื่อเลยอะ จบแล้วเกม G-Man มาแล้ว G-Man สองจุดศูนย์นะครับ คลิปนี้ก็ใครอยากให้ตัวผมก็ชื่อประมาณนี้ครับ ใครอยากให้ตัวของตัวแดงผมก็ชื่อประมาณนี้ครับชื่อเนี้ยประมาณนี้ก็ ไปแล้ว ก็ลืมอย่ากด อย่าก็ลืม อย่า ไงวะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจุ๊บจุ๊บ